สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและให้ความกรุณาช่วยดูโฆษณาให้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ สองจุดแปด ดีเซลนะครับ Mitsubishi Strada นะครับ ผ่อนเดือนละประมาณ สี่พัน ก็ได้นะครับ ซื้อสดก็ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ โทรสอบถามเจรจาต่อรองกันดูได้เลยนะครับ รถอยู่กรุงเทพนะครับ สนใจให้รีบโทรติดต่อนะครับ จะสดจะผ่อนแล้วแต่เลยนะครับ ใครเครดิตดีจัดได้จัดเลยครับ โทรสอบถามกันดูได้เลย สภาพสวยนะครับ มือเดียวป้ายแดงเดิมบางโรงงานทูโทนนะครับ สีสวย เอาไว้ใช้งานกันได้เลยนะครับ สภาพแบบนี้งามๆนะครับ ท่านสนใจจัดได้จัดนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ นี่ครับ สวยๆ ใครหาไว้ใช้งานนะครับ Strada ก็เป็นรถที่แข็งแรงอึดทนถึกอยู่แล้วครับ ถ้าใครอยู่สายกระบะจะรู้จักเลยทีเดียว นี่นะครับ สีสวยเงาวับเลยนะครับ หาไว้ใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ มือเดียวป้ายแดงปี สองพันห้า นะครับ สองจุดแปด ดีเซล ลองชมดูก่อนได้เลยนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ ภายในก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ ชมภายนอกมีกระบะมีพื้นรองมาให้เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ทนทานแน่นอนไม่ต้องกลัวผุครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้เลยครับ คันนี้ภายในก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ นี่เลยครับ ลองชมดูก่อน สวยถูกใจให้รีบเจรจาสอบถามไปทดลองขับดูนะครับ สวยๆแบบนี้ เจรจาต่อรองราคากันดูได้เลยนะครับผมสำหรับผมทำหน้าที่นำเสนอนะครับ และจะยังคงหารถสวยๆมาฝากสมาชิกนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ช่องนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากถึงเพื่อนๆพี่น้องด้วยนะครับ ว่ามีช่องนี้อยู่นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้นะครับ ไมล์ก็ สองแสนหกหมื่น โดยประมาณนะครับ หาไว้ใช้งานไม่ผิดหวังครับ เอาไปใช้งานกันได้เลย เครื่องเดิมนะครับ งามๆแบบนี้ดูแลมาสมควรดูดีเลยครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ ถ้าชอบเน้นให้โทรเจรจาสอบถามกันไปก่อนเลยนะครับ สำหรับผมทำหน้าที่นำเสนอนะครับ กับขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับ สวัสดีครับ ขอให้พี่น้องได้รถสวยๆไว้ใช้นะครับ